สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อุทยานบ้านสวนก็ได้รับเกียรติจากเพื่อนคู่ซีสวนปู่กับย่าทาง อีกอำเภอหนึ่งนะครับซึ่งอยู่กันคนละจังหวัดใกล้เคียงกันตรงนี้แหละ ซึ่งสวนปู่กับย่าทำอะไรนะที่เคยทำแล้ว
ก็ปลูกดอกขจรครับดอกสลิดครับ
ดอกกระจรนะที่เราเคยนำเสนอไปอีกหนึ่งคลิปแล้วทางเพื่อนเขาโทรมาอยากได้พันธุ์ปลาสลิด
ครับผม
ซึ่งผมเองก็มีก็เลยแบ่งปันกัน ว่าเราขยายแบ่งกันไปทางโซนนู้นบ้างโซนนี้บ้าง ไป
ครับผม
ตากล้องดูวัวด้วยเนี่ยพอดีคุยแนะนำเรื่องวัวแล้ว วัวก็นอนอิ่มรอผูกหญ้าให้กิน นอนอิ่มวัวแหม พอดีก็เพื่อนแจ้งมาผมก็เตรียมไว้ให้10 คู่
ครับผม
เนี่ยผมจับไว้แล้ว ก็เดี๋ยว
ไม่เอาเดี๋ยวถือให้ครับ
เดี๋ยวผมจะเทให้ดูว่าปลาสลิดที่ผมพันที่ผมเลี้ยงไว้ โอ้โหนี่ อันนี้เป็น10 คู่นะครับนี่ ปลาสลิด
ดูยังไงครับตัวผู้ตัวเมีย
นี่ ก็ถือว่าเป็นการส่งมอบแล้วกันก็คือเป็นเพื่อนกันเราทำมาในแนวทางเดียวกันไม่มีการซื้อขาย ฝากเผื่อแบ่งปันกันไปขยายต่อให้เขาทำเป็นการเป็นงานเป็นธุรกิจตรงนู้นไปเดี๋ยวทีหลังจะใส่น้ำให้
ไม่ต้องเติมน้ำนะครับไม่ต้องเติมน้ำครับฝั่งนู้นครับ
โอ้ถ้าไม่ต้องเติมน้ำนี่ไปที่สวนก็ก่อไฟรออ๋อน้ำนั่น
จะได้เลี้ยงไหมครับ อ๋อน้ำทางนู้นเหรอ
ไม่ต้องเติมน้ำครับฝั่งนู้นไม่ต้องเติมน้ำนะครับ
ก็ เราต้องเดินทางไปอีกอำเภอหนึ่งก็น่าจะประมาณสัก20 กว่าโล ก็ หลากหลายบางทีก็เพื่อนสนิทบางทีก็เพื่อนหลายๆกลุ่มที่ทำใกล้ๆกันแล้วก็มีการแบ่งปันสายพันธุ์ ของสัตว์เลี้ยงบ้าง แต่เฉพาะปลาครับวัวนี่คงไม่ให้หรอกครับ ถ้าวัวนี่ก็คือต้องคุยกันอีก
ขอได้ไหมครับบัว
อันนี้ไม่ให้ปฏิเสธเลย จะเพื่อนหรือจะอะไรก็ปฏิเสธเลยให้ไม่ได้มัน
ทำไมถึงมาเอาปลาสลิดที่นี่ครับ
อ๋อพอดีผมก็ทำสวนอยู่นะครับ แล้วก็มีแหล่งน้ำที่ไว้ใช้รดน้ำผักนะครับ ก็เลยสนใจว่ามีแหล่งน้ำแล้วก็ต้องมีเลี้ยงปลาเอาไว้กินเองนะครับ ครับผมทีนี้ก็มีเพื่อนอยู่ที่ปราสาทเนาะอุทยานบ้านสวนนะครับ เพื่อนเขามีพันธุ์ปลาสลิด พันธุ์ปลาสลิดนี้ก็คือมันเจริญเติบโตแล้วมีลูกมีหลานเร็วนะครับ ก็เลยมาติดต่อคุยกับทางเจ้าของสวนอุทยานบ้านสวนนะครับ ก็เลย มาขอพันธุ์ปลาไปเลี้ยงครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางอุทยานบ้านสวนมากๆครับ ก็ถ้ายังไงถ้ามีปัญหายังไงก็คุยกันประสานกันเรื่องเกี่ยวกับการทำสวนนะครับโอเคครับ
น้องชายครับพัฒนาของ
น้องชาย ผมขอปลาซิวนะครับ ไม่ใช่ได้แค่มองนะครับ <laughs> เสื้อสีน้ำเงินเนมหน้ามันน่าจะลงน้ำมากไม่น่าจะอัพคลิปนั้นก่อนเลยเนี่ยเปียกน้ำเลยทีนี้ ผูกยังแน่นนะนี่ปลาซิวตัวใหญ่ด้วย
เอาไม่อยู่ใช่
<laughs>
เล่นจิตเปียกเลย เออ เจ้า เงียนกับผมครับ
ดูมัน ส่วนมากเวลาหว่านแหเขาจะไล่ปลาใหญ่ครับอันนี้ไล่ปลาซิวครับ ปลาที่ติดมองหายหมดครับพอตกใจปุ๊บดิ้นออกหมดเลยครับ
វាឆ្លាតអឺណូវាក៏ឃើញដាក់ចេះវាក៏វែកแค่នោះណូ
แดงเลยแดงเลย พอละมั้ง
ยกมา
เนี่ย
โอ้โห ได้เยอะอยู่
ដល់មួយថ្ងៃមួយម៉ត់ទៅនេះ
งานนี้จะจริงรอบไม่เจอ
ขอบคุณเสื้อบุรีรัมย์นะครับวันนี้
มีน้ำช่องจอมครับ
เป็นไงครับคาดว่าอร่อยไหมครับอันนี้อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหม เนี่ยฮะเป็นสูตรอะไรฮะใส่เพี้ยใส่อะไรด้วยเอาจะเอาแบบขมๆด้วยเหรอฮะ
ไม่มีเพี้ยครับ
นี่ไม่อันนี้สูตรอุทยานบ้านสวน นี่แหละ
อ๋อนึกว่ามีเพี้ยมันต้องขมไงก็เลยแบบทำเป็นแบบเชิงไม่นิดนึง
ทำท่าทางหน่อย
ยังไม่ชิม
ยังอ๋อท่าทางมันต้องอร่อยอันนี้มันไม่ใช่อร่อยอันนี้มันซีด ชวนให้ชิมนิดๆหน่อยๆแล้วทีนี้ครับอันนี้ยังไม่ให้ชิมนะ
อ้าว
ให้ดูเป็น น้ำลายสอก่อนเดี๋ยวพักก่อน
ให้ชิมตอนไหนครับ
ว่า คนแกะยังไม่เสร็จเลยไง เราเพื่อนกันสนิทสนมกันทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันอยากฉีกแนวมาทำในแนวนี้ก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมก็คงต้อง ไปหาแนวอะไรที่เขามีซึ่งผมไม่มีอย่างบางทีอาจจะเป็นดอกขจร
ครับผม
ที่ผมอยากจะลองมาเพิ่มเติมในสวนบ้างไม่เยอะแต่ทำแค่พอมีพอรู้ ยัง
ได้ครับ
ไงฝากไหม
ฝากติดตามดอกขจรด้วยครับตอนนี้ก็กำลัง
ครับ
ครับ
เริ่มต้นนะครับ
ก็จะทำควบคู่ไปกับอุทยาน
ครับ
บ้านสวน นี่แหละ
ครับผมใช่ครับ
กับสวนปู่กะย่า
ครับ
ซึ่งเราอยู่กันคนละจังหวัด แต่เพียงแต่ว่าอำเภอใกล้เคียงกันข้ามแม่น้ำรอยต่อระหว่างสุรินทร์กับบุรีรัมย์พวกผมสองคนสองอะไรนะสองสวนอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่
สองสวนก็ขอลากันแค่นี้ครับผมในเรื่องของปลาสลิดดีกว่าครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมสับตะไคร้นะครับเอ้ย